ดีครับ วันนี้ขอคุยเรื่องพลังงานอีกแล้วนะครับ พลังงานเป็นเรื่องใหญ่นะครับ แต่ละปีคนไทยใช้พลังงานประมาณ 2.5 ล้านล้านบาท ประมาณ 15% ของ GDP นะครับ ย้อนไป 30 ปีที่แล้วเราใช้ประมาณ 10% นะครับ มันเพิ่มมาเป็น 15 เนี่ยแสดงเป็นปัญหาแล้วนะครับ ในบรรดาเรื่องพลังงานนะครับ ในจำนวนนี้ก็จะมีค่าไฟฟ้าอยู่ประมาณ 950,000 ล้านนะครับ 950,000 ล้านบาทครับ ตอนนี้รัฐบาลกำลังนำแผน PDP ฉบับใหม่ ซึ่งจะมีอายุการใช้งาน 13 ปีถึงปี 2580 มาใช้งานนะครับ ผมก็เลยนำเสนอว่าเรื่องพลังงานเราต้องคิดใหม่ทั้งหมดนะครับ ต้องคิดใหม่ทั้งหมดนะครับ เพราะอะไรเหรอครับ เพื่อไม่ให้มันเสียเวลานะครับ ตอบเลยก็ได้ เพราะพลังงานที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่ล้าสมัยแล้วนะครับ กลายเป็นสิ่งชำรุดทางประวัติศาสตร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามีพลังงานตัวใหม่เกิดขึ้นแล้ว แต่ถูกขัดขวางนะครับ ถูกขัดขวางนี่การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ โดยระบบดิจิทัลนะดิจิทัลเนี่ยเราเกิดขึ้นมาเป็นเท่าๆกับอายุผมเนี่ยนะ แต่ว่าก็มีคนกลุ่มหนึ่งมาขัดขวางคนกลุ่มนี้แหละครับ เป็นผู้เสียผลประโยชน์คอยขัดขวางการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ใช้อำนาจรัฐนะครับ ความจริงแล้วมีผู้พยากรณ์ว่าพลังงานฟอสซิลจะเจ๊งหมดภายในปี 2030 หรืออีก 6 ปีเท่านั้นแหละนะครับ เรามาดูนะครับว่ามันชำรุดอย่างไรนะครับชำรุดทางประวัติศาสตร์อย่างไรนะครับ พลังงานฟอสซิลเนี่ยนะพลังงานฟอสซิลนะเราใช้พลังงานส่วนใหญ่เนี่ยไปเพื่อกับการต้มน้ำให้เดือดนะครับ 66% หรือ 2 ใน 3 ของพลังงานเอาไปต้มน้ำให้เดือดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่านหินจะเป็นแก๊ส แล้วก็ได้ไฟฟ้าขึ้นมาส่งไฟฟ้ามาถึงบ้านเราเนี่ยมันเหลือพลังงานแค่ 36% และถ้าใช้หลอดไส้แบบเมื่อก่อนนะครับจะเหลือแสงสว่างแค่ 2% เท่านั้น ตอนนี้เรามี LED แล้วนะครับ มันเปลี่ยนไปแล้วนะแต่ในเทคโนโลยีใหม่นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นเป็นยุคควอนตัมฟิสิกส์นะครับ สมัยไอน์สไตน์เนี่ยนะ ปรากฏว่าเรามีโซลาร์เซลล์นะครับ100 กว่าปีมาแล้วนะครับ130 ปีแล้วนะฮะพอแสงอาทิตย์นะซึ่งมีจำนวนมหาศาลเนี่ยมากระทบกับแผ่นโซลาร์เซลล์มันเกิดไฟฟ้าทันที ไม่ต้องไปต้มน้ำนะครับ ไม่ต้องไปรอให้เดือดนะครับ มันเกิดไฟฟ้าทันที อิเล็กตรอนนับพันพันล้านตัวไหลออกมาเลย และเข้าสายส่งนะครับ ก็เกิดไฟฟ้าไม่ต้องต้มน้ำไม่มีน้ำเสียไม่มีมลพิษนะครับ นี่คือสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งใหม่เนี้ย มันต้องได้รับความนิยม เพราะว่าเป็นสิ่งใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูง เป็นพัฒนาการของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ของเก่าเนี่ย นะครับมันล้าสมัยประสิทธิภาพต่ำต้นทุนสูงนะครับ คนใช้น้อยมันก็เลยต้องเจ๊ง นะมีหลายสิ่งเจ๊งไปแล้วนะครับ ของใหม่ก็ต้องเกิดขึ้นมาแทนที่นะครับ ของใหม่เนี่ยนะ <coughs> รถม้าเนี่ยนะก็ถูกแทนที่ไปแล้วโดยรถยนต์น้ำมัน นะครับ เครื่องคิดเลขแบบสุญญากาศก็ถูกแทนที่ไปแล้วนะครับ ปี 2016 เองนะครับ ผมทำงานปีแรกนะ เครื่อง บริษัทคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกในวันนั้นนะครับ เขามีวิสัยทัศน์ที่ผิดพลาดนิดเดียว กลายเป็นเจ๊งเลยครับ มีคนตั้งคำถามว่าทำไมไม่ผลิตคอมพิวเตอร์ไปใช้ที่บ้าน บอกใครไม่จะนำคอมพิวเตอร์ไปใช้ที่บ้าน เพราะคอมพิวเตอร์มันเครื่องใหญ่มากแพงมาก แล้วงานที่บ้านเนี่ยมันก็ไม่ใช่งานคำนวณนะครับ สมัยนั้นนะคอมพิวเตอร์ก็ใช้แค่บวกลบคูณหาร นะครับ สร้างโมเดลสร้างอะไรทางคณิตศาสตร์วิเคราะห์ใหญ่โต แต่มันไม่ใช่ชีวิตประจำวัน ปัจจุบันคอมพิวเตอร์มันก็อยู่ในมือถือเราหมดแล้วนะโกดักเจ๊งนะครับโกดักเจ๊งเพราะเรา มี กล้องถ่ายรูปแบบดิจิทัลไม่ต้องใช้ฟิล์ม เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือประวัติศาสตร์ที่จะต้องเกิดขึ้น ใครห้ามไม่อยู่นะครับ ใครห้ามไม่อยู่ มันข้อเสียมีอย่างเดียวนะครับ พลเมืองไม่ตื่นรู้ไม่สนใจนะครับ ผมขอย้อนไปอีกทีนะครับ ย้อนไปอีกทีดูภาพนี้นะครับ ภาพนี้นะครับ นะการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะครับ แต่มีคนจำนวนหนึ่งขัดขวาง เพราะฉะนั้นพลเมืองไทยต้องตื่นรู้และร่วมกันผลักดันแผนต่างๆให้ไปสู่สิ่งที่มันควรจะเป็น นะครับ ไม่ใช่ ไป ย้ำอยู่กับที่กับสิ่งที่ชำรุดทางประวัติศาสตร์นะครับ สิ่งที่ต้องเจ๊งก็ต้องให้มันเจ๊งนะครับเอาของใหม่ขึ้นมาแทน นะครับ ถูกกว่าดีกว่ามลพิษน้อยกว่ากระจายอำนาจกระจายการ ถือครองนะครับ กระจายรายได้ นะครับเอาละครับแค่นี้นะครับ